นี้ จบด้วยชัยชนะครับ แต่ว่าเกมครึ่งแรกค่อนข้างผิดปกติเกมครึ่งแรกกับครึ่งหลังมันต่างกันยังไงบ้าง
ก็ ก็เห็นก็อย่างที่เห็นว่าเขามามาเล่นรับกว่ากว่าปกติตอนแรกที่เราสเกลมาเขาไม่คิดว่าเขาจะมารับขนาดนี้ครับแต่ว่าพอเขามาตั้งรับขนาดนี้แล้วเราก็ต้องพยายามพยายามเร่ง speed มากขึ้นแต่ว่าโดยรวมครึ่งแรกก็ถือว่ายังไม่ได้ทำตาม ยังไม่ได้ทำได้ดีมากด้วยในความรู้สึกผมด้วยครับแต่พอครึ่งหลังเราก็มีการคุยกันว่าเราต้องเพิ่ม speed บอลให้มันให้มันเร็วขึ้นพยายามเจาะตรงพื้นที่ที่ที่มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นที่มาของของประตูสองประตู
ได้ได้มีการพูดคุยไหมครับกับไต้หวันที่มารับลึกขนาดนี้แล้วนัดหน้าเขายืนยันว่าเขาจะยังเล่นเหมือนเดิม เราจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรมากกว่านี้
ก็ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโค้ชก็ต้องมีการคุยกันนะครับนักบอลเองเขาคุยกันอยู่แล้วว่าว่า แมตช์ที่เราเจอวันนี้เขาเขาเล่นเป็นยังไงเราเราก็มีการปรึกษากันอยู่ตลอดครับแล้วก็ก็เดี๋ยวก็มีน่าจะมีประชุมกันพรุ่งนี้แล้วโค้ชก็น่าจะจะเสริมว่าต้องเติมตรงไหนต้องเจาะตรงไหนเพิ่มเติมอะไร
เช็คมองว่าความยากในการเล่นที่เกมรุกไม่มีแดนหน้าอาชีพครับ แล้วต้องเล่นร่วมกันในตัวรุกเช็คมองไงบ้าง
อืมก็ จริงๆวันนี้ก็ก็ถือว่า ว่าก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเบนก็ก็พยายามเต็มที่แล้วก็เข้าใจว่าเบนเขาก็ไม่ไม่ได้ถนัดในตำแหน่งนี้แล้วก็พยายามจะแล้วเขารับลึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ แต่ว่าอืมเราก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาให้ได้ตรงตรงจุดนี้พยายามจะจะใช้วิธีอื่นในการเจาะไต้หวันให้ได้
วันนี้แบงค์มาเชียร์นะครับเช็คได้คุยอะไรกับน้องบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยเลยครับก็เห็นอยู่แต่บนอัฒจันทร์ก็มีโบกมือทักทายกันเฉย
ดูจาก reaction หลังหลังพี่เจยิงประตูได้ดูเหมือนเช็คปลดปล่อยเหมือนกันพอสมควรลูกนั้น
ก็ ก็กดดันแหละครับผมว่าหลายๆคนก็อยากจะจะยิงให้ได้เยอะๆเนาะเพราะว่าไต้หวันเขาก็คือเรามีโอกาสแล้วเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราเหนือกว่าเขาเราก็พยายามจะยิงประตูให้ได้ให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าเอ่อลูกได้เสียมันก็มีผลในในเกมต่อๆไปใช่ไหมครับก็พอเรายิงได้ก็รู้สึกว่ามันก็ปลดปล่อยมากขึ้นผ่อนคลายมากขึ้น